สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังทุกๆท่านนะคะ วันนี้ค่ะมาพบกับช่องรับเหมาพระบ้านอีกแล้วนะคะ มาใน EP ที่ 238 แล้วนะคะ พี่ๆจ๋ามีพระบ้านๆราคาแบ่งปันนะคะ จับต้องได้มาในราคาเดียวทั้งหมดเลย องค์ละ 500 บาทนะคะ พี่ๆดูให้ชอบให้ใช่ให้ถูกใจก่อนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อค่อยปิด ชื่นชอบองค์ไหนเล็งองค์ไหนไว้นะคะ พี่ๆสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร 0826205910 นะคะ หรือว่าแคปจอนะคะ แล้วก็สแกน QR Code Line เข้ามาได้เลย เพื่อที่จะดูรูปภาพเพิ่มเติมในแต่ละองค์นะคะ ยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านนะคะ พระทุกรายการวันนี้นะคะ ที่เอามาให้พี่ๆรับชม 50 รายการเป็นพระที่บ้านน้องเอง องค์ไหนนะคะที่น้องพูดผิดหรือว่าจำผิดนะคะ น้องต้องขออภัยพี่ๆไว้ณที่นี้ด้วย อยู่เป็นเพื่อนน้องก่อนนะคะ วันนี้น้องรบกวนเวลาพี่ๆไม่นาน ไปแบบรวดเร็วกันเลยนะคะ วันนี้รักกันชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาด EP ใหม่ๆนะคะ EP ต่อไป ค่ะกติกานะคะของทางร้านค่ะก็เหมือนเดิมเลย ทุกรายการนะคะจะมีหมายเลขกำกับชัดเจนนะคะ สมมุติว่าพี่ๆสนใจปิดรายการนี้นะคะ หมายเลขที่ 14สมมติว่าพี่ๆสนใจปิดรายการนี้นะคะ หมายเลขที่ 14 นะ ให้พี่ๆแจ้งว่าสนใจปิดองค์ที่ 14 EP 238 ช่องรับเหมาพระบ้านนะคะ เพียงง่ายๆเท่านี้เลยเนาะจะได้จัดส่งสินค้าให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะ ได้อย่างถูกต้องแล้วก็รวดเร็วด้วย 50 รายการวันนี้ขนมาให้พี่ๆนะคะ รับชมกันแบบยาวๆ มีทั้งเนื้อดินชินผงรูปหล่อนะคะ เครื่องรางสวยๆแบ่งปันองค์ละ 500 บาทนะคะ แถมยังจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ พี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรอรับของ 1-2 วันค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มต้นที่รายการแรกกันเลยนะคะ รายการที่1นะคะพี่ๆรายการที่1จะเป็นองค์นี้เลย รายการที่1นะคะใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ รายละเอียดรอบองค์นะคะ สวยงามมากๆ ด้านหลังจะเป็นหลังเตารีด ด้านหลังนะคะจะเป็นหลังเตารีดแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์ดูสวยงามนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากบูชาต่อนะคะ หรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมติดต่อน้องเข้ามาตามเบอร์โทรที่น้องแจ้งไปเมื่อสักครู่ได้เลย องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่2จะเป็นพระครูลุง จะเป็นพระครูลุงนะคะ วัดท่ากระบือ จะเป็นวัดท่ากระบือนะคะ ลงยาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าดูคมดูชัด ด้านหลังนะคะ พี่ๆตัวอักขระตัวอักษรนะคะจะเป็นแท่งนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย เป็นปี 2884 เป็นปี 2884 นะคะ เหรียญดูคมดูชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ หมายเลขที่2 ต่อไปค่ะ หมายเลขที่3จะเป็นด้วง หมายเลขที่3นะคะพี่ๆขาเป็นด้วงแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆเลยนะคะเป็นของเก่าของโบราณหายากมากๆแล้วนะคะแบบนี้ของเก่าของโบราณนะคะพี่ๆจ๋าหายากมากๆแล้วนะน้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ500บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่4มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินสวยๆเลย หมายเลขที่4นะคะมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินนะคะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆจ๋าองค์นี้นะคะพี่ๆท่านไหนกำลังตามหาหรือว่าอยากบูชารีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยนะคะองค์นี้เป็นหมายเลขที่4นะราคาอยู่ที่500บาทน้องจะส่งให้ฟรีเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่5หมายเลขที่5นะคะจะเป็นหลวงพ่อเดิมหมายเลขที่5นะคะพี่ๆจ๋าจะเป็นหลวงพ่อเดิมนะคะใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลย ใบหน้านะคะดูคมดูชัดรายละเอียดรอบองค์นะคะดูชัดเจนดูสวยงามมากๆองค์นี้นะคะพี่ๆสภาพสวยสมบูรณ์เลยสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะคะน้องให้ราคาพิเศษอยู่ที่ราคา500บาทน้องจะส่งให้ฟรีนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่6หมายเลขที่6จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆหมายเลขที่6องค์นี้จะเป็นเหรียญเหรียญจะเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะเหรียญจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสภาพยังดูสวยสมบูรณ์ทางด้านหน้าและด้านหลังรายละเอียดนะคะยังดูชัดเจนมากๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะให้ราคาแบ่งปันกับพี่ๆไปราคาองค์นี้500บาทน้องจะส่งให้ฟรีมีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่7หมายเลขที่7องค์นี้จะเป็นเหรียญเช่นกันเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่ๆจ๋าวัดโคสิตารามด้านหน้านะคะใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้เลยด้านหลังนะคะจะเป็นหลังหนุมานปี2521เป็นหลังหนุมานนะคะสวยๆแบบนี้เลยปี2521พี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังตามหาเหรียญรุ่นนี้อยู่รีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องกันได้เลยเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์นะคะจะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่8หมายเลขที่8นะคะพี่ๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะองค์นี้น้องไม่ทราบที่ต้องขออภัยพี่ๆไว้ด้วยนะคะจะเป็นเหรียญที่ระลึก2578เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ2578นะเหรียญจะเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะเหรียญนะคะจะเป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆเป็นของเก่าของโบราณที่บ้านน้องเองนะคะหมายเลขที่ องค์นี้ค่ะจะเป็นหมายเลขที่8นะคะพี่ๆองค์นี้จะเป็นหมายเลขที่8นะคะน้องต้องขออภัยด้วยค่ะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่9หมายเลขที่9นะคะพี่ๆหมายเลขที่9จะเป็นองค์นี้เลย องค์นี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่9สภาพนะคะดูสวยงามแบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะอยากจะบูชาต่อนะคะหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลยใบหน้านะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลยค่ะใบหน้านะคะดูคมดูชัดแบบนี้เลยองค์นี้จะเป็นหมายเลขที่9นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 10 หมายเลขที่ 10 นะคะ พี่ๆองค์นี้นะคะ ใบหน้ายังดูคมดูชัดเช่นกันค่ะ หมายเลขที่ 10 นะคะ องค์นี้นะคะ ใบหน้าดูคมดูชัดแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลย ใต้ฐานนะคะ พี่ๆจะไม่มีต่อโค้ดหรือว่ารอยจาน ใต้ฐานนะคะจะไม่มีต่อโค้ดนะคะ หรือว่ารอยจานนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ปี 2543 เป็นปี 2543 นะคะ พี่ๆ รายละเอียดรอบๆองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามากันด่วนๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 11 องค์นี้จะเป็นเหรียญ องค์นี้นะคะ พี่ๆจ๋าจะเป็นเหรียญนะคะ หลวงพ่อเดิม เหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะคะ ยังไม่มีเหรียญรุ่นนี้รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลย ด้านหลังนะคะ พี่ๆตัวหนังสือนะคะ เป็นแท่งดูชัดเจนมากๆ ด้านหลังนะคะ ตัวหนังสือนะคะ จะเป็นแท่งแบบนี้เลย ดูชัดเจนมากๆ เป็นเหรียญปี 2482 เป็นเหรียญปี 2482 นะคะ เหรียญดูคมดูชัดแบบนี้เลย หมายเลขที่ 11 ต่อไปค่ะ จะเป็นหมายเลขที่ 12 หมายเลขที่ 12 นะคะ พี่ๆ องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญพิเศษเลย องค์นี้นะคะ จะเป็นเหรียญรุ่นพิเศษเลยนะคะ องค์นี้พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาอยู่หรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมพี่ๆนะคะ ทักไลน์เข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับแอดมินกันได้เลย ด้านหลังนะคะ ตัวอักขระตัวหนังสือนะคะ จะเป็นแท่งดูชัดเจนแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ เหรียญด้านหน้านะคะ จะดูคมดูชัดนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 12 พี่ๆสามารถนะคะ แอดไลน์เข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้ค่ะ เบอร์โทรไลน์นะคะ กับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันเลย เบอร์ 0826205910 0826205910 นะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 13 หมายเลขที่ 13 นะคะ พี่ๆ องค์นี้จะเป็นเหรียญเช่นกันค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญเช่นกัน เป็นเหรียญงานฉลองนะคะ จะเป็นเหรียญงานฉลองน้องไม่ทราบที่นะคะ ต้องขออภัยด้วย เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อเงินนะคะ พี่ๆ เหรียญนะคะ จะดูคมดูชัดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญเก่าโบราณ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญเก่าโบราณนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาด่วนๆเลยนะคะ หมายเลขที่ 13 ราคาแบ่งปันนะคะ อยู่ที่ราคา 500 บาท น้องจัดส่งให้ฟรีเช่นกันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 14 จะเป็นเหรียญ 25 ศตวรรษ หมายเลขที่ 14 นะคะ หมายเลขที่ 14 เป็นเหรียญ 25 พุทธศตวรรษนะคะ เหรียญนะคะจะดูคมดูชัดแบบนี้เลยทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหรียญนะคะจะดูคมดูชัดแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้นะคะน้องให้ราคานะคะ แบ่งปันอยู่ที่ราคา 500 บาท น้องจะส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 15 หมายเลขที่ 15 นะคะพี่ๆองค์นี้เลยเป็นของเก่าของโบราณน่าเก็บสะสมมากๆ ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจานค่ะ ด้านหลังจะเป็นหลังรอยจาน เป็นพระเก่าๆเดิมๆนะคะ ของที่บ้านน้องเองไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันไปเช่นกันค่ะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 16 องค์นี้นะคะจะเป็นหลวงปู่ทวด องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้ นี่เลยค่ะ ใบหน้านะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลย ด้านหลังจะเป็นหลังหนังสือ ด้านหลังนะคะพี่ๆจะเป็นหลังหนังสือนะคะ แบบนี้เลยดูชัดเจนดูสวยงามมากๆ ใบหน้าดูคมดูชัดนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 16 นะคะ ราคาน้องนะคะให้ราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเลย ราคาจะอยู่ที่ 500 บาท น้องจะส่งให้ฟรีค่ะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 17 องค์นี้จะเป็นจอบ หมายเลขที่ 17 องค์นี้จะเป็นจอบเล็กนะคะ พี่ๆจ๋าจะเป็นจอบเล็ก เนื้อจะเป็นเนื้อทองคำนะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองคำสวยๆแบบนี้เลย น่าเก็บสะสมมากๆ รายละเอียดด้านในนะคะ พี่ๆจ๋ารายละเอียดด้านในนะคะ ยังดูชัดเจนอยู่นะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาจอบนะคะ ทักเข้ามาโทรเข้ามากันได้เลย เบอร์โทรน้องเป็นเบอร์ 0826205910 0826205910 นะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ ราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 18 หมายเลขที่ 18 นะคะ จะเป็นเหรียญพระอาจารย์โตนะคะ เป็นเหรียญอายุครบ 82 ปี เหรียญนะคะจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญเดิมๆแบบนี้เลย เหรียญเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆปี 2511 เป็นปี 2511 นะคะ เหรียญดูคมดูชัดไม่ว่าจะด้านหน้าหรือว่าด้านหลัง องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ ราคา 500 บาทน้องจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 19 ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 19 นะคะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ 19 น้องไม่ทราบที่ค่ะ มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆ มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มวลสารด้านในดูชัดเจนนะ มวลสารด้านในนะคะ พี่ๆดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ เป็นของเก่าๆเดิมๆนะคะ พระที่บ้านน้องเอง พี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาหรือว่าอยากบูชาอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม พี่ๆทักไลน์หรือว่าสายด่วนสายตรงเข้ามาหาน้องกันได้เลยนะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 20 หมายเลขที่ 20 นะคะ จะเป็นเหรียญนะคะพี่ๆ หมายเลขที่ 20 จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหรียญเป็นเหรียญเก่านะคะ เป็นเหรียญเก่าๆเดิมๆนะ เป็นของเก่าของโบราณนะคะพี่ๆจ๋า เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดเลยรุ่นนี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจหรือว่ากำลังตามหาเหรียญรุ่นนี้อยู่ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยน้องให้ราคาสุดพิเศษ แล้วก็ราคาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่าน องค์ละ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีมีปลายทางนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 21 หมายเลขที่ 21 นะคะ พี่ๆองค์นี้จะเป็นเหรียญนะคะ ไม่ทราบที่ค่ะ เป็นเหรียญไม่ทราบที่นะคะ เหรียญจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณนะคะ พี่ๆจ๋าเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแล้ว องค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ ราคาอยู่ที่ 500 บาท น้องจัดส่งให้ฟรีนะคะ เป็นหมายเลขที่ 21 ค่ะ รายละเอียดจะดูชัดเจนประมาณนี้เลย ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 22 หมายเลขที่ 22 นะคะ พี่ๆจ๋าองค์นี้นะคะ ใต้ฐานจะเป็นจปรใต้ฐานองค์นี้นะคะจะเป็นจปรนะคะ พี่ๆใบหน้านะคะดูคมดูชัดมากๆ ใบหน้านะคะพี่ๆจ๋าดูคมดูชัดแบบนี้เลย รายละเอียดรอบองค์นะคะ สวยงามสมบูรณ์น่าเก็บสะสมมากๆ องค์นี้น้องให้ราคานะคะอยู่ที่ 500 บาทเช่นกันค่ะ องค์นี้น้องให้ราคาอยู่ที่ 500 บาท น้องจะส่งให้ฟรี มีปลายทางปลายทางไม่บวกเพิ่ม พี่ๆท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกโอนหรือว่ากังวลใจ สามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรับของที่หน้าบ้าน รอรับของเพียง 1-2 วันเท่านั้นนะคะ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ 22 นะคะ ใต้ฐานจะเป็นจปรแบบนี้เลย ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 23 องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 23 นะคะ พี่ๆน้องไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่ค่ะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วย องค์นี้นะคะน้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน ราคา 500 บาท รายละเอียดนะคะ พี่ๆดูชัดเจนมากๆ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนสภาพสวยงาม พี่ๆท่านไหนนะคะ อยากบูชาต่อหรือว่าอยากเก็บไปสะสม ทักเข้ามาโทรเข้ามากันได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 24 หมายเลขที่ 24 นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่เช่นกันค่ะ นี่เลยค่ะ สภาพสวยสมบูรณ์เหมือนกัน องค์นี้นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เหมือนกันเลยนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ที่ชัดเจนกว่าในวิดีโอ พี่ๆสามารถนะคะ ทักไลน์เข้ามาหาแอดมินเพื่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะ ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ 25 ค่ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ วัดสะพานสูงมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิม มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยเลย สภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ราคาองค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาท จัดส่งให้ฟรี มีปลายทางปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆขาต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ 26 ต่อไปนะคะ เป็นหมายเลขที่ 26 นะคะ องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เช่นกันค่ะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วย องค์นี้น้องไม่ทราบที่เช่นกันนะคะ ต้องขออภัยพี่ๆด้วยนะ นี่เลยค่ะ มวลสารนะคะ รอบองค์แบบนี้เลย มวลสารนะคะ รอบองค์แบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดดูชัดเจน น่าเก็บสะสมมากๆ รายละเอียดนะคะ ดูชัดเจนนะคะ น่าเก็บสะสมมากๆเลย พี่ๆท่านไหนสนใจหรือว่ากำลังตามหานะคะ รุ่นนี้อยู่ รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลย น้องให้ราคาแบ่งปันไปนะคะ ราคา 500 บาทเช่นกันนะคะ หมายเลขที่ 26 ต่อไปค่ะ จะเป็นหมายเลขที่ 27 หมายเลขที่ 27 นะคะ จะเป็นเหรียญอายุยืนค่ะ หมายเลขที่ 27 นะคะ จะเป็นเหรียญอายุยืนนะคะ พี่ๆ เหรียญนี้นะคะ พี่ๆขา น่าเก็บสะสมมากๆ เป็นปี 2517 เลย เป็นปี 2517 อายุครบ 125 ปีนะคะ วัดถ้ำเขาบุญนาค หลวงปู่ศรีนะคะ เป็นเหรียญของหลวงปู่ศรี ด้านหลังนะคะ ตัวหนังสือเป็นแท่งดูชัดเจนแบบนี้เลย เหรียญด้านหน้าดูคมดูชัดนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรี มีปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 28 เป็นเหรียญเช่นกันค่ะ แต่ว่าจะมาพร้อมกับกรอบเงิน เป็นเหรียญเช่นกันค่ะ แต่ว่ามาพร้อมกับกรอบเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับกรอบเงินนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พี่ๆท่านไหนสนใจ อยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องก่อนได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกัน เบอร์ 0826205910 0826205910 นะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปัน 500 บาทเท่านั้นเลยค่ะ หมายเลขที่ 28 ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 29 หมายเลขที่ 29 นะคะ พี่ๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะบูชาต่อ หรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมพี่ๆโทรเข้ามาหาน้องสายด่วนสายตรงด่วนๆเลย มวลสารนะคะ รอบองค์นะคะ พี่ๆดูชัดเจนมากๆ มวลสารรอบองค์นะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่ 29 ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 30 องค์นี้นะคะจะเป็นหมายเลขที่ 30 นะคะพี่ๆ องค์นี้ลงยาอย่างดีเลย องค์นี้นะคะลงยาสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆจ๋า ด้านหลังนะคะ ตัวยันนะคะดูชัดเจนมากๆ ด้านหลังนะคะดูชัดเจนแบบนี้เลย ส่วนด้านหน้าเหรียญลงยาสวยงาม องค์นี้น้องให้ราคาอยู่ที่ 500 บาท น้องจัดส่งให้ฟรีนะจ๊ะพี่ๆ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 31 จะเป็นพระปิดตาเนื้อทองดอกบัว เป็นพระปิดตานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อทองสวยงามสวยอร่ามแบบนี้เลย เนื้อจะเป็นเนื้อทองนะคะ สวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ องค์นี้สภาพสวยสมบูรณ์น้องให้ราคานะคะ เป็นราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่32เป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะหมายเลขที่32องค์นี้นะคะจะเป็นพระปิดตาเช่นกันค่ะเป็นของเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ๆจ๋าเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะสภาพยังดูสวยอยู่นะคะองค์นี้น้องให้ราคานะคะแบ่งปัน500บาทน้องจะส่งให้ฟรีนะเป็นพระปิดตาหมายเลขที่32นะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่33องค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆเลยค่ะพี่ๆองค์นี้น่าเก็บสะสมมากๆองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะแต่ว่าจะเป็นเนื้อทองทั่วทั้งองค์เลยเป็นเนื้อทองนะคะ จะเป็นเนื้อทองเหลืองอร่ามแบบนี้เลยทั่วทั้งองค์ใบหน้านะคะดูชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลยดูชัดเจนนะคะดูสวยงามสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้ทั่วทั้งองค์เป็นหมายเลขที่33ราคา500บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะต่อไปค่ะหมายเลขที่34หมายเลขที่34เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะหรือว่ากำลังตามหาเหรียญรุ่นนี้อยู่ รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่35หมายเลขที่35นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นองค์เล็กเลยน้องไม่ทราบที่ด้านหลังนะคะจะมีรอยจานด้านหลังนะคะพี่ๆมีรอยจานแบบนี้ดูชัดเจนเลยพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหาองค์นี้อยู่หรือว่าอยากได้องค์นี้ไปบูชาพี่ๆสามารถติดต่อน้องผ่านไลน์หรือว่าสายด่วนสายตรงน้องเข้ามาได้เลยนะคะราคาอยู่ที่500บาทน้องจะส่งให้ฟรีรายละเอียดนะคะดูชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่36จะเป็นพระยอดธงค่ะหมายเลขที่36จะเป็นพระยอดธงนะคะพี่ๆเนื้อจะเป็นเนื้อทองนะคะจะเป็นเนื้อทองอร่ามสวยงามแบบนี้เลยองค์นี้นะคะสภาพสวยสมบูรณ์ใบหน้าดูคมชัดสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ๆใบหน้าดูคมชัดแบบนี้เลยน้องให้ราคาแบ่งปันนะคะ500บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่37จะเป็นพระปิดตาอีกเช่นกันค่ะหมายเลขที่37นะคะเป็นพระปิดตามีรอยจานรอบองค์นะคะมีรอยจานรอบองค์แบบนี้เลยน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะนี่เลยค่ะรายละเอียดนะคะจะดูชัดเจนแบบนี้เลยนะคะราคา500บาทเช่นกันค่ะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่38เหรียญนี้นะคะพี่ๆเหรียญนี้นะคะมีโค้ดตอกด้วยเหรียญนี้นะคะจะมีโค้ดตอกนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะด้านหลังตัวหนังสือนะคะเป็นแท่งดูชัดเจนแบบนี้เลยเหรียญด้านหน้านะคะดูคมดูชัดจะเป็นเหรียญหน้ากากทองสภาพสวยงามแบบนี้เลยนะคะพี่ๆท่านไหนสนใจอยากบูชาต่อรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่ 39หมายเลขที่39นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะเป็นเหรียญนะคะมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเก่าๆเดิมๆมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบนะคะเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะราคาองค์นี้500บาทเช่นกันค่ะองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆจ๋าองค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะเหรียญจะเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้เลยเหรียญเป็นเหรียญเก่าเหรียญโบราณแบบนี้เลยนะคะหมายเลขที่39ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่40องค์นี้จะเป็นหมายเลขที่40นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะพี่ๆท่านไหนนะคะกำลังตามหานะคะหลวงพ่อเดิมนะคะรุ่นนี้อยู่รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยเป็นปี2482วัดหนองโพนะคะพี่จ๋าปี2482วัดหนองโพเหรียญนะคะสภาพเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะราคา500บาทน้องจะส่งให้ฟรีพี่ๆลูกค้าท่านใหม่นะคะที่กังวลใจไม่กล้ากดสั่งนะคะพี่ๆสามารถสั่งเป็นเก็บปลายทางชำระเงินที่หน้าบ้านรับของที่หน้าบ้านรอรับของประมาณ 1-2 วันนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่41หมายเลขที่41นะคะพี่ๆองค์นี้น้องจะองค์นี้นะคะเป็นเนื้อดินนะคะองค์นี้เป็นเนื้อดินสภาพสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักไม่บิ่นนะคะมวลสารค่ะดูชัดเจนมวลสารนะคะดูชัดเจนค่ะน่าเก็บสะสมมากๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะรีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยเบอร์โทรน้องนะคะเป็นเบอร์ 0826205910 0826205910 นะคะหมายเลขที่41ต่อไปค่ะจะเป็นหมายเลขที่42หมายเลขที่42นะคะพี่ๆองค์นี้นะคะน้องไม่ทราบที่ค่ะแต่ว่ารายละเอียดนะคะดูชัดเจนน่าเก็บสะสมมากๆแต่ว่ารายละเอียดนะคะดูชัดเจนค่ะน่าเก็บสะสมมากๆเลยพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะหรือว่าอยากจะบูชาต่อรีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่43หมายเลขที่43ค่ะพี่ๆองค์นี้มาพร้อมกับกรอบเดิมๆองค์นี้นะคะมาพร้อมกับกรอบเดิมๆเลยมวลสารดูชัดเจนมากๆมวลสารนะคะพี่ๆจ๋าดูชัดเจนนะคะน่าเก็บสะสมมากๆเลยด้านหลังนะคะจะไม่มียันหรือว่ารอยจานด้านหลังนะคะไม่มียันหรือว่ารอยจานนะพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะหรือว่ากำลังตามหารุ่นนี้อยู่รีบทักรีบโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่44หมายเลขที่44องค์นี้มาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินนะคะสวยๆแบบนี้เลยมาพร้อมกับเลี่ยมกรอบเงินนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะด้านในสภาพสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักเลยด้านในนะคะสภาพสวยสมบูรณ์ไม่แตกไม่หักเลยนะคะพี่ๆจ๋าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะบูชารีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่45 หมายเลขที่ 45 องค์นี้จะเป็นพระขุนแผนเนื้อดิน เป็นพระขุนแผนนะคะ เป็นเนื้อดินเลย สภาพสวยงามไม่แตกไม่หักไม่บิ่นนะคะ มวลสารค่ะดูชัดเจนมากๆ มวลสารนะคะพี่ๆจะดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ น่าเก็บสะสมมากๆ หรือว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมที่ชัดเจนกว่านี้ พี่ๆสามารถติดต่อผ่านไลน์หรือว่าดูที่เพจได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 46 เป็นพระปิดตาเลี่ยม เป็นพระปิดตานะคะ พระปิดตา ปิดทองอย่างดีเลยนะคะ องค์นี้มวลสารนะคะดูชัดเจนมากๆ มวลสารนะคะพี่ๆดูชัดเจนดูสวยงามแบบนี้เลย เป็นของเก่าๆเดิมๆนะคะ ที่บ้านของน้องเอง เป็นของเก่าๆเดิมๆนะคะพี่จ๋าน่าเก็บสะสมมากๆเลย รายละเอียดมวลสารนะคะ ดูชัดเจนมากๆ องค์นี้เป็นหมายเลขที่ 46 ราคานะคะ เป็นราคาแบ่งปัน 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 47 หมายเลขที่ 47 องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะพี่ๆ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ มวลสารดูชัดเจนทั่วทั้งองค์เลย มวลสารนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากจะบูชาต่อหรือว่าอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติม ทักเข้ามาโทรเข้ามาดูรูปภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรี ต่อไปนะคะจะเป็นหมายเลขที่ 48 หมายเลขที่ 48 นะคะ องค์นี้นะคะพี่ๆเป็นพระปิดตา เป็นพระปิดตาของเก่าโบราณเลย เป็นพระปิดตาของเก่าโบราณนะคะ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้ มวลสารนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ อยากบูชาต่อหรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติม รีบทักรีบโทรเข้ามากันได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 49 หมายเลขที่ 49 นะคะ องค์นี้น้องไม่ทราบที่นะคะ แต่ว่าสภาพคือเป็นของเก่าของโบราณแท้แน่นอนเลย นี่เลยค่ะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มวลสารดูชัดเจนแบบนี้ทั่วทั้งองค์ มวลสารนะคะ ดูชัดเจนแบบนี้ค่ะ ทั่วทั้งองค์เลย พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ รีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องกันได้เลย เบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์นะคะ จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ พี่ๆ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันเช่นกันค่ะ 500 บาทจัดส่งให้ฟรีนะคะ ต่อไปค่ะเป็นหมายเลขที่ 50 หมายเลขสุดท้ายของ EP นี้ จะเป็นพระผงหลวงพ่อปาน จะเป็นพระผงหลวงพ่อปานนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์เลย สภาพนะคะสวยสมบูรณ์แบบนี้เลยนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาหลวงพ่อปานรุ่นนี้อยู่รีบทักรีบโทรเข้ามาหาน้องกันด่วนๆเลย เบอร์โทรน้องนะคะ กับเบอร์โทรไลน์จะเป็นเบอร์โทรเดียวกันนะคะ องค์นี้น้องให้ราคาแบ่งปันค่ะ ราคา 500 บาทจัดส่งให้ฟรีหมายเลขที่ 50 นะคะ ค่ะสำหรับ 50 องค์ 50 รายการวันนี้นะคะ พี่ๆก็น้องก็ให้พี่ๆนะคะ ทุกๆท่านรับชมครบทั้งหมด 50 รายการแล้ว ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ จนถึงจบคลิปนะคะ พี่ๆองค์ที่ 1 จนถึงองค์ที่ 50 เลย ชอบองค์ไหนหรือว่าเล็งองค์ไหนไว้อยู่นะคะ อย่าลืมโทรหาน้องสายด่วนสายตรง ได้ที่เบอร์ 0826205910 หรือว่าแคปหน้าจอนะคะ แล้วก็สแกน QR code เข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆผิดพลาดประการใดนะคะ น้องต้องกราบขออภัยพี่ๆทุกท่านนะคะ ไว้ณตรงนี้ด้วย พรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะ จะมีพระอะไรสวยๆนะคะ ให้พี่ๆมารับชมบ้าง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ EP ใหม่ๆกันนะคะสำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆเลย สวัสดีค่ะ